ชี้ดวงราศีมิถุนเดือนตุลาลาจากบ้านหลังเก่า
ลาจากบ้านหลังเก่า
ชาวมิถุนบางท่านที่แบบว่าเอ้ยอยากเปลี่ยนงานย้ายงานแล้วคุณเตรียมไว้แล้ว อันนี้แนะนำเลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะนะมีโอกาสได้งานใหม่ได้งานใหญ่นะทั้งงานดีนะเงินดีนะคะมิถุนทุกท่านในช่วงจังหวะนี้ งานถือว่าเด่นทั้งนั้น
ครับ
นะคะ แต่ว่าคำว่างานเด่น มันอาจจะหมายถึงว่างานเยอะงานมาก งานรับผิดชอบมากมายก็ได้ แล้วส่วนมากงานนั้นจะข้องเกี่ยวกับเรื่องเงินซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
การเงินเนี่ยมันได้รับการสนับสนุนได้รับการ support โดยเฉพาะชาวราศีมิถุนเนี่ยที่ทำงานอิสระ
อืม ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะงานที่เป็นลักษณะแบบเบื้องหลัง
อืม
ตอนนี้คุณออกหน้าเต็มที่ต้องออกหน้าเต็มที่ต้อง action เต็มที่
อืม
ชาวราศีมิถุนเดือนตุลาเนี่ยเป็นลักษณะหนังหน้าไฟแต่ได้เงินเปลืองตัวหน่อยแต่คุ้มอ่ะได้คุ้ม
อืมใช่
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่จะต้องเป็นลักษณะของการอาสาการออกตัวการเป็นตัวแทนของใครก็ตามอย่าไปสนใจว่าเฮ้ยเบอร์ระดับชั้นต้องไปเป็นตัวแทนต้องไปเป็นเบอร์แทนต้องไปเป็นมวยแทนด้วยเหรอ
อืม
มันพลิกล็อกถ้ายกตัวอย่างชาวราศีมิถุนเป็นนักมวย
อืม
นักมวยตัวจริงตกตาชั่งคุณต้องเป็นตัวสำรองเป็นมวยแทน
อืม
แต่แค่ขึ้นมายกแรกอะไม่รู้ออกหมัดอีท่าไหนน็อกคู่ต่อสู้ได้โดยที่ยังไม่ทันเหนื่อยเวมันเป็นแบบนั้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุน ทุกๆโอกาสที่เข้ามาต้องฉวยต้องใช้คำว่าฉวยต้องใช้คำว่าชิงต้องใช้คำว่าแย่ง
จับ อืม
เดือนตุลาทั้งเดือนเป็นจังหวะที่ชาวราศีมิถุนเนี่ยมีโอกาสมากที่สุด เราจะต้องเสริมตัวเองด้วยน้ำหอมกลิ่น
อา
ธาตุไฟนะครับกลิ่นแม่พระเพลิงใช่ให้ตัวเองมีพลัง
ให้เรามีพลัง อือฮึ
ใช้กับตัวเอง
อืม
ใช้กับตัวเองใช้ทุกๆครั้งที่มีการขอพร
อืม
สวดมนต์ทำสมาธิให้ใช้น้ำหอมกลิ่นแม่พระเพลิงนะครับกลิ่นเตโชธาตุ
ค่ะ
ส่วนเวลาต้องสื่อสารกับคนจริงๆอ่ะชาวราศีมิถุนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะต้องใช้น้ำหอมกลิ่นมหาหงส์เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมใช่ไหมแต่เดือนนี้เสน่ห์มันล้นละนะ
ค่ะ <laughs> ดับมันไว้
คุณ ใช่คุณต้องใช้น้ำหอมกลิ่นราชาวดีน้ำหอมกลิ่นพระอิศวรหรือพระศิวะนะครับ
ค่ะ
เป็นกลิ่นที่บูนะบูลุยเหตุผลที่ต้องใช้กลิ่นบูกลิ่นลุยเนี่ยใช้เวลาเข้าหาคนเนี่ยเพราะว่า
อืม อืม
เราจะใจอ่อนเราจะอ่อนเราจะยอมให้กับอีกฝ่ายหนึ่งแต่บทเวลาจะแข็งก็แข็งปากแข็งปากร้ายไม่มีเหตุไม่รู้เหตุว่าเอ้ยเนี่ยไม่ถูกใจไม่ถูกอารมณ์ฉันก็พูดไม่เข้าหูเลยเนี่ย
อืม อือฮึ อืม อืม เออ
น้ำหอมกลิ่นราชาวดีจะปรับสมดุลในตัวเรา
อืม อืม
นะครับ